ข้าวหอมนี่เพิ่งจะมาล็อตแรกเลยเป็นพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งจะตีตลาดเข้ามาล็อตแรกเลยค่ะ ถามว่าต้นทุนตั๊กแตนนี่มันก็กินบ่ได้กินหัวอาหารก็ประมาณเดือนนึงเนี่ยเขาซื้อหัวอาหารอยู่ประมาณสองถุงหัวอาหารไก่น้อยนะคะสองถุงที่เหลือก็เป็นหญ้าในฟาร์มเรา
ครับ อืม
เขาก็ปลูกหญ้าไว้หญ้าหวานเนี่ยค่ะปลูกไว้ก็ ตัดให้กิน
ครับ
ก็บ่ได้ซื้ออีหยังดอกค่ะเราทำได้ง่ายๆอยู่บ้านเนี่ยค่ะบ่ได้บ่ได้ บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดอีหยังว่าต้องเป็นหางานทำข้างนอกอะเดือนหนึงก็ได้หมื่นกว่าบาทสองหมื่นก็อยู่ได้เนาะได้ค่านมหลานได้ค่า <laughs> ทุกอย่างในครอบครัวได้ค่าน้ำค่าไฟจังซี่ล่ะค่ะก็ได้กินได้ใช้ที่ว่าเราไม่ได้มีรายจ่ายอะไรมากมายเนาะเราก็พอได้กินได้ใช้แม่เลี้ยงมันบ่ก็ลงทุนสเปะสปะนี่ล่ะลูกบ่ได้มีฮู้ความรู้อีหยังน่ะเอามาเลี้ยงปุ๊บ แต่เราโชคดีตรงที่ว่าเราก็สามารถทำอัดคลิปเนาะถ่ายวิดีโอลง Facebook อ่าเพื่อนเพื่อนใน Facebook ก็ เป็นห้องเย็นเป็นอะไรพวกเนี้ยเขาก็ติดต่อเข้ามาขอ อ่าเอาตัวอย่างเขาส่งตัวอย่างไปให้เขาดู
อืม
อ่าถ้าโอเคเขาถูกใจเขาก็บุ๊กฟาร์มเรามาว่า คุณทำให้ฉันนะประมาณนี้แหละค่ะ Facebook บ้านช้างงามฟาร์ม เอ่อก็ติด add ไลน์เข้ามาบ้านช้างงามนะคะ
ครับผม
Facebook บ้านช้างงามก็ติดต่อแม่นี่แหละก็คุยกันได้
ครับผม